สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับ ผมชายดุยนะครับ เจ้าของเพจ รีดเรียบร้อยผู้ชายที่รีดผ้าเรียบที่สุดใน3โลกเนี่ยนะครับ ก็ ร้านชายดุยซักอบรีดนะครับ ก็วันนี้ผมมีเทคนิคมาแนะนำเพื่อนๆเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ผมเชื่อว่าหลายท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับ หรือว่าหลายท่านอาจจะรู้แล้วอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ฟังไว้ไม่เสียหายนะครับ เทคนิคที่ผมใช้นะครับในการ รีดผ้าทุกครั้งนะครับ ตั้งแต่ผมทำงานมาตลอด 10 กว่าปีแล้วก็ 20 ปีเนี่ยนะครับ การรีดผ้าให้มันเรียบมันจะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ เทคนิคที่ผมใช้คืออะไรฮะ นี่ครับ เป็นน้ำยารีดผ้านะครับ เป็นน้ำยารีดผ้าเรียบนะครับ ผมทำยังไงฮะนี่คือผ้ากองหนึ่งที่ผมมีนะครับ ผ้ากองนี้ซักเรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังจะเอาเข้าเครื่องอบผ้านะครับ แต่ก่อนที่ผมจะเอาเข้าเครื่องอบผ้านั้น นะครับ ผมทำอย่างนี้ครับเพื่อนครับ ขอโทษทีต้องใส่แมสนะครับ เพราะว่า <laughs> เวลาออกไปข้างนอกเนี่ยนะครับ ออกนอกเรื่องนิดนึง มันชอบลืมนะครับ ชอบลืมแล้วมันเข้าร้านสะดวกซื้ออะไรหรือตลาดอะไรก็ไม่ให้เข้านะครับ แต่ว่า เราทำงานเกี่ยวกับเรื่องผ้าเรื่องซักรีดเนี่ยนะครับ บางทีเราต้องจับผ้าต้องอยู่กับน้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรพวกนี้ต่างๆนะครับ ใส่ไว้ก็ดีฮะมันก็เลยชินไปเลยนะครับ มันก็เลยชินไปเลย ก็เลยต้องใส่ประจำเลยที่นี้นะครับ โอเค เข้าเรื่องต่อ ผมทำยังไงครับผมใช้น้ำยารีดผ้าเรียบเนี่ยนะครับ ก่อนที่เอาผ้าเข้าเครื่องอบผ้าผมฉีดอย่างนี้ครับ ฉีดไปเลยครับ ฉีดให้ทั่วเนี่ยนะครับ เนี่ยฮะ นี่คือเทคนิคที่ผมใช้นะครับ นี่คือเทคนิคที่ผมใช้ แล้วพอเราเอาเข้าเครื่องอบผ้าเนี่ยนะครับ พอเอาออกจากเครื่องอบผ้ามันจะทำให้ผ้าบางตัวเนี่ย เราแทบจะไม่ต้องรีดเลยนะครับ มันจะเรียบไปของมันโดยอัตโนมัติเลย น้ำยารีดผ้าเรียบกับความร้อนไปเจอกันนะฮะเหมือนตอนที่เรารีดผ้าเนี่ย เราก่อนที่เราจะรีดเราก็ฉีดน้ำยารีดผ้าก่อนใช่ไหมแล้วไปเจอเตารีดมันก็ทำให้เราเรียบ แล้วถ้าเราทำแบบนี้แหละครับ ฉีดน้ำยา รีดผ้าเรียบเนี่ยพรมไปในผ้าก่อนแล้วเอาเข้าเครื่องอบ เห็นไหมฮะ เอาออกจากเครื่องอบ เอาเข้าเครื่องอบประมาณสักไม่เกิน 5 นาทีนะ ถ้าผ้าแห้งแล้วนะ ถ้าผ้าที่มันแห้งแล้วนะ ไม่เกิน 5 นาทีเราเอาผ้าออกมานะครับ นี่คือขั้นตอนง่ายๆนะครับ แล้วผมจะมาบอกที่ว่า เวลาที่ใช้ในการอบผ้าก็สำคัญนะครับ เวลาเนี่ยสำคัญมาก เพราะฉะนั้นเราต้องดูผ้าให้เป็น ว่าผ้าชนิดนี้ผ้าแบบนี้เราควรจะอบและใช้เวลาเท่าไหร่ มันถึงจะรีดได้ ผ้าได้ง่ายขึ้นนะครับ บางผ้าบางอย่างจะเห็นได้ว่าเวลาเราเอาเข้าเครื่องอบผ้าเนี่ย เราใช้เวลาอบนานผ้าออกมาบางทีเนื้อผ้ามัน มันแข็งกระด้างไปเลยเคยสังเกตไหมฮะนั่นนะครับวิธีสังเกตง่ายๆคือผมเชื่อว่าหลายคนต้องเป็นนะฮะโดยเฉพาะเพื่อนๆที่ เปิดร้านซักรีดอยู่นะครับต้องเป็นในเรื่องพวกนี้นะครับ อันนี้ก็คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วเพื่อนๆบางคนจะถามว่าแล้วผ้าที่ ไม่ได้ตากล่ะ ผ้าที่เอาออกจากเครื่องซักใหม่ๆล่ะทำได้ไหม ทำได้เลยครับ ทำได้เลยทำเหมือนกันนี่แหละครับ สมมติคุณไม่มีเวลาตากผ้าโอเคอาจจะเป็นงานด่วนงานรีบอะไรประมาณนี้นะครับ เอาออกจากเครื่องอบ เอาออกจากเครื่องซักแล้วจะต้องเอาเข้าเครื่องอบเลยเนี่ยก็เหมือนกันฮะขั้นตอน จะมีเทคนิคเพิ่มมีนิดหนึ่ง ฉีดเหมือนกันฮะเอาออกจากเครื่องซักผ้านะครับก่อนที่เอาเข้าเครื่องอบผ้าเนี่ย ฉีดน้ำยารีดผ้าไปเลยครับพรมให้ทั่ว ก่อนที่จะเอาเข้าเครื่องอบ แล้ววิธีที่จะทำให้ผ้ามันแห้งง่ายขึ้น ใช้ระยะเวลาในการอบง่ายขึ้นคืออะไร นี่ครับ ให้ เพื่อนๆทุกคนนะครับนำผ้าเช็ดตัวที่เราซักสะอาดแล้ว แห้งๆผืนหนึ่งต้องเป็นผ้าแห้งเท่านั้นนะครับ เป็นผ้าเช็ดตัวที่เราซัก สะอาดสะอาดเนี่ยนะครับผืนหนึ่งเนี่ยนะครับต้องเป็นผ้าแห้งนะครับ ใส่ลงไปด้วยครับก่อนที่จะเอาเข้าเครื่องอบ มันจะทำให้ผ้าเนี่ย มันแห้งเร็วขึ้น นี่คือเทคนิคง่ายๆนะครับ เนี่ย ให้เอาผ้าเช็ดตัวเข้าไปด้วยนะครับ ผืนหนึ่งนะครับสลับผ้าที่เพิ่งเอาออกจากเครื่องซักใหม่ๆมันจะทำให้ผ้ามันแห้งเร็วขึ้นย่นระยะเวลาในการอบผ้า เร็วขึ้นนะครับนี่คือเทคนิคที่ผมใช้นะครับ แล้วก็อาจจะมีคำถามต่อมาว่าแล้วสำหรับเพื่อนคนไหนที่ ไม่มีเครื่องอบผ้าล่ะที่เราต้องซัก เสื้อผ้าใช้ในชีวิตประจำวันไม่ได้ส่งร้านซักรีดนะครับก็มีเทคนิคเหมือนกันเลยครับ แตกต่างกันนิดเดียว เอาออกจากเครื่องซักครับก็ฉีดน้ำยา นะครับฉีดน้ำยาไปเลยให้ทั่วนะครับพรมให้ทั่ว หลังจากนั้นแน่นอนฮะเราไม่มีเครื่องอบผ้าทำไง ให้เราสะบัดผ้าครับ สะบัดไปเลยครับแล้วดึงหน่อยครับ ใช้วิธีการดึงคือยืดผ้าออกหน่อยให้ผ้ามันคลายตัวเพราะเวลาที่เราเอาเสื้อผ้าออกจากเครื่องซักเนี่ยมันก็จะยับยุยี่นะครับเพราะด้วยแรงหมุนแรงตีของเครื่องซักเนี่ยนะครับ ให้เราฉีดน้ำยารีดผ้าไปก่อนก่อนจะเอาผ้าไปตากเนี่ยนะครับเนี่ยฮะ ฉีดไปเลยนะครับ ทุกตัวนี่แหละครับพรมไปเลยหลังจากนั้นเราก็มา ดึงหน่อยฮะดึงเพื่อให้ผ้ามันคลายตัวออกนะครับ เนี่ยฮะ จากนั้นก็ให้เราเอาไปตากตามปกตินะครับ เอาไปตากได้เลยนะครับ ฉีดน้ำยาเสร็จเราก็ดึงหน่อยนะครับ เพื่อให้ผ้ามันคลายตัวออกนะครับ จากนั้นเอาไปตาก แล้ว เวลาเอากลับมารีดมันก็จะรีดได้ง่ายขึ้น เสื้อผ้าก็จะเรียบขึ้นนะครับ นี่คือเทคนิคนะครับที่ผมใช้ตลอด 10 กว่าปี 20 ปีที่ผมทำงานคลุกคลีอยู่กับเรื่องของ เสื้อผ้านะครับ จับเสื้อผ้ามาแล้วเป็นหมื่นๆชิ้นทั้งนั้นแหละครับ จะเป็นซักแห้งซักไม่แห้งนะครับ เสื้อโค้ทผ้าขนสัตว์อะไรพวกนี้นะครับ ก็ ทำมาหมดแล้วนะครับทำมาหมดแล้วนะครับ มันจะมีเทคนิคเล็กๆน้อยที่เรารู้มานะครับ ก็เอามาบอกเพื่อนๆนะครับ โอเคครับก็ จบไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีความรู้นะครับเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับเพื่อนๆบางคน ที่อาจจะรู้แล้วหรือบางท่านที่อาจยังไม่รู้ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะเรื่องพวกนี้นะครับ โดยเฉพาะ เพื่อนๆที่ ไม่ได้เปิดร้านซักรีด แล้วก็ต้องซักเสื้อผ้า ใช้เองรีดเองนะครับ ทุกคนแน่นอนฮะเสื้อผ้าเราต้องซักทุกวันใช้ทุกวันอยู่แล้วนะครับ ผมก็แนะนำแบบนี้นะครับ ก่อนที่จะเอาผ้าไปตากเนี่ยก็ เอาออกจากเครื่องซักหรือซักมืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก่อนจะเอาไปตากก็ฉีดน้ำยารีดผ้าเรียบเข้าไปหน่อย ก่อนที่เอาผ้าไปตากนะครับ ฉีดไปเลยฮะแล้วก็จากนั้นก็ดึงผ้า นะครับจากนั้นเอาไปตากมันจะทำให้เรารีดผ้าได้ เรียบขึ้นแล้วง่ายขึ้น ไม่เชื่อก็ลองทำดูนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพจของผมนะครับ Facebook ก็ชายดุยกำลังพลนะครับ เจ้าชายมหัศจรรย์นะครับเพจร้านซักรีดของผมก็คือรีดเรียบร้อยนะครับ ผู้ชายที่รีดผ้าเรียบที่สุดใน 3 โลกนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนช่วยกดติดตามให้หน่อยเนาะมีเคล็ดลับดีๆ มีเทคนิคดีๆ อะไรในการ ทำงานในการ กระบวนการซักอบรีดนะครับ ผมก็จะมาแนะนำให้ความรู้กับเพื่อนๆ ในทุกๆวันแบบนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ